โหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมดที่ใช้ทักษะ skill ความสามารถในการหลบภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราหลบไม่ดีเนี่ย มันจะมีหลอดชีวิตอยู่ข้างล่างทุกคนเห็นปะ มันจะทำให้เราตายได้นะครับ หรือว่า dead smole นั่นเองนะ เนี่ยมันเตือนมาแล้ว มันเตือนมาแล้วว่าคืออะไร ผมอ่านไม่ทันว่ะทุกคน เฮ้ย ไฟไหม้หรอ เกาะแห่งนี้มันแห้งแล้งจัดอะไรเงี้ย เราลงน้ำดีปะ เออเออเอออุ้ย ไอ้ปั๊มเชลมันร่วงลงมาแล้วเขาอุ้ยอันนี้อะไรอะขึ้นก่อนเลยแล้วปะขอขึ้นหน่อย เราไปกันตัวอ้าวเฮ้ยมันนั่งไงอะนั่งยังไงอะเฮ้ยขอนั่งด้วยดิโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยภัยพิบัติหิมะว่ะกระโดดลงมาหลบในบ้านปะในกระท่อมหลังเล็กน่าจะปลอดภัยว่ะทุกคนตาทากลิ่นกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าเอาดีๆขอให้ข้างบนมันร่วงกันหมดเดี๋ยวเราจับตาดูข้างบนดีกว่าทุกคนผมอยากเห็นแบบฟ้าผ่าแบบเปรี้ยงแบบหงายกันทั้งหลัง พูดยังไม่ทันขาดคำมันร่วงกันหมดเลยหนีร้อนมาหาหนาวเหรอหนีร้อนมาหาหนาวเหรอล่วงไปหนึ่งต่อหน้าต่อตาเอาละครับกราบสวัสดีน้องๆหนูๆที่ไม่ชอบกินผักทุกคนนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในโหมด Survival นั่นเองนะครับซึ่งมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับโหมดนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมดที่ใช้ทักษะ skill ความสามารถในการหลบภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับในเกมเนี่ยเดี๋ยวมันจะบอกว่ารอบหรือว่าในราวถัดไปเนี่ยทุกๆคนในบ้านหรือว่าในสถานที่แห่งเนี้ยจะต้องเจอกับภัยพิบัติอะไรก็ต้องเตรียมตัวรับนะครับมันจะมีการแจ้งเตือนบอกเรานะครับซึ่งผู้เล่นก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับน่าจะสนุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยภัยพิบัติต่างๆมันจะมาพร้อมกับเหมือนแบบภูเขาไฟคลื่นยักษ์เออเนี่ยอุกกาบาต อุกกาบาตฝนตกอะไรพายุน้ำท่วมอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าเกิดเราหลบไม่ดีเนี่ยมันจะมีหลอดชีวิตอยู่ข้างล่างทุกคนเห็นปะมันจะทำให้เราตายได้นะครับหรือว่าเดสมอลเล่นั่นเองนะตอนนี้นะเราอยู่ในอู้อู้เราอยู่บนเกาะแบบเกาะส่วนตัวเล็กๆที่มีบ้านแบบหรูหราอยู่หลังนึงนะครับเราจะต้องหลบมหันตภัยภัยพิบัติต่างๆนะที่จะถาโถมมาสู่บ้านหลังนี้แล้วก็เกาะแห่งนี้นั่นเองนะครับเราจะต้องอยู่ให้ครบเวลาซึ่งในเกมเนี่ยมันจะมีเวลาบอกนะครับถ้าเกิดเรา survival ครบเวลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราไม่ตายเนี่ยเราก็จะได้รับชัยชนะนะหรือถือว่าเป็นผู้อยู่รอดอันแข็งแกร่งนั่นเองนะครับผมโอ้แล้วมันร่วงมาอย่างนี้ทำไงผมจะหลบทันนะถ้าเกิดมันร่วงมาเต็มเต็มหัวกระบาลเนี่ยทำไงมันจะหลบทันทุกคนตอนแรกมีผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะประมาณสิบกว่าคนตอนนี้ทำไมเห็นก็อยู่สองสามคนนะมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันมีโหวตด้วยนี่เฮ้ยอุ้ยเราอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งที่มี ปั๊มน้ำมันซันเฮ้ย มันมีแต่ปั๊มเชลนะ ซิมเพิลมันคล้ายๆปั๊มเชลเฮ้ยทำไมทุกคนขึ้นรถกันหมดคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะอ๋อเราจะมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งขอขึ้นด้วยได้ปะขึ้นด้วยได้ปะ ขอร้องละขึ้นด้วยได้ปะ ไปไหนไปด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกันกดอะไรอะ visit shop เราไม่มีอะไรเลยอยู่ในกระเป๋า ซึ่งสัมภาระพวกนี้มันอาจจะเป็นตัวช่วยนะ ที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้นานขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยมันเตือนมาแล้วมันเตือนมาแล้วว่าคืออะไรผมอ่านไม่ทันว่ะทุกคน เฮ้ยไฟไหม้หรอ ไฟมันจะไหม้อะดิ แล้วลงจากรถยังไงกด E ไม่ติด กด E ไม่ได้ว่ะทุกคนผมกระโดดไปเลยเผื่อรถระเบิดทำไง มหันตภัยพิบัติไฟไหม้ ไฟไหม้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาดีๆ ถ้าเกิดมันไฟไหม้ตรงเราอ่ะเกาะแห่งนี้มันแห้งแล้งจัดอะไรเงี้ยเราลงน้ำดีปะเออเออเอออุ้ยไอ้ปั๊มเชลมันร่วงลงมาแล้วถ้าเกิดเรากระโดดเอ้ยเอ้ยเอ้ากระโดดลงน้ำไม่ได้ดิเห็นปะ ไอ้นั่นมันเลือดหมดหลักกันเลยทีเดียวอะไรอะลาวากำลังจะผุดขึ้นมาอ๋อ ลาวามันกำลังจะผุดขึ้นมาอ๋อ หรือว่ามันกำลังกำจัดพื้นที่ภายในปั๊มน้ำมัน เราอยู่แบบรอบนอกตามผืนธรรมชาตินะดีที่สุดไอ้ไอ้หมวกไอ้หนูน้อยหมวกแดงน่ะเองก็ไม่เป็นจุนหรอก รีบโดดลงมาเสียรีบโดดลงมาเสียโอ้แบบพังลงมาใส่เรานี่ก็ไม่ใช่แล้วหนาไม่ใช่แล้วหนาแสดงว่าลงน้ำได้หรอลงน้ำได้ปะลงน้ำได้ปะเฮ้ยไม่ได้ว่ะทุกคน ชิบหายผมตกน้ำเฮ้ยยังรอดอยู่ว่ะโอเคนะเรายัง survival รอดได้ไปสองรอบแบบถ้วนๆนั่นเองนะครับทุกคนโหวตในด่านอะไรกันด่านนี้เหรอสี่คนเหรอ อะไรคือด่านอะไรโอ้โหด่านเดิมว่ะทุกคนแต่ว่าภัยพิบัติรอบนี้มันจะเป็นอะไรผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะเออดิ <laughs> เพื่อนเล่นเยอะจัดเพื่อนเล่นเยอะจัดไม่มีเหงานะเล่นเกม Roblox ทุกคน อะไรอะนั่งกันเป็นฝ่ายบัญชีแผนกต้อนรับเลยอุ้ยอุ้ยมีโถงใต้ดินว่ะโอ้ที่เอ็งหายไปคือเอ็งมาหลบกันตรงนี้อาดี เอ็งมาหลบกันตรงนี้อาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดแล้วขอเข้าหน่อยดิขอเข้าหน่อยดิ เข้าหน่อยดิ เฮ้ย ขอเข้าหน่อยดิ อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ค่อยๆเข้าอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันเอ้ยอย่าเบียดกันดิเอ้ยเข้าด้วยภัยพิบัติมันแบบสมมติว่ามันร่วงลงมาอะไรเนี้ยทำไงเราจะรอดวะ ปิดประตูได้ปะ please ปิดประตู please ปิดประตู please อุ้ยอยู่ในนี้ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างอบอุ่นนะถ้าเกิดเราตายเราก็ไม่ได้ตายคนเดียวปะแต่ว่ามันก็แบบรู้สึกว่า safe zone เกินไปอย่างเราอ่ะมันต้องออกไปหาภัยพิบัติ ภัยพิบัติรอบนี้มันอะไรวะทุกคน ผมลืมอ่านภัยพิบัติทุกรอบเลยว่ะ แต่เราอยู่ข้างล่างนี้จะไม่เป็นไรใช่ปะ ไม่เป็นไรใช่ปะ เอาดีๆไม่ได้ตายหมู่นะ เราไม่ได้มาตายหมู่กันใช่ปะ เอ้ย อันนี้อะไรอะมีให้เก็บเหรียญด้วยเหรอ ตู้เซฟนี้เป็นทั้งที่เก็บเงินและเป็นทั้งที่ save ชีวิตของเราทุกๆคนนะ มันจะสบายเกินไปปะสบายเกินไปปะแบบไม่โดนอะไรอย่างนี้ อุ้ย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 เราเราเลือดลดแล้วนะ ลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไทย เราเลื่อนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไทยเดี๋ยวอีกสิบวิว่ะ เราจะผ่านแล้วทุกคน รอบนี้ผ่านไปแบบ easy ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ผ่านแล้ววะ เย่เย่เย่โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นรอบสุดท้ายกันเลยดีกว่า ว่าเราจะเจอภัยพิบัติอะไรไอ้นานี้มันติด leaderboard บ้างหรือเปล่า บางทีเล่นก็อยากติดแบบหล่อเท่นะ เพื่อน้องๆหนูๆมาดู เอ้ยพี่นานิสว่าพี่นานิสติดอันดับอะไรอย่างงี้นะจะได้แบบมีหน้ามีตากับเขาเอ้ยอันนี้อะไรอะขึ้นก่อนเลยแล้วปะขอขึ้นหน่อย เราไปกันตัวเอ้าเฮ้ยมันนั่งไงอะนั่งยังไงอะเฮ้ยขอนั่งด้วยดิโอเค โอ้ย น่ารักอะเราอยู่เนี่ยเอ้ยเอาไม่เอาดิเพื่อน อย่าทำอย่างนี้นิสัยไม่ดี ค่อยๆไปค่อยๆไป คนละคันรถไป เราเอาคนละคันรถตอนนี้เราอยู่ใน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยภัยพิบัติหิมะว่ะกระโดดลงมาหลบในบ้านป่ะแต่กระท่อมหลังเล็กน่าจะปลอดภัยว่ะทุกคน เราอยู่บ้านหลังใหญ่ไม่ดีป่ะ ไม่ดีป่ะ รอบนี้ เออเฮอริเคนว่ะเห็นปะเฮอริเคนเฮ้ยเฮอริเคนเฮ้ยข้างล่างมีเขาเรียกว่าอะไร มีห้องหลบ นิรภัยเปล่า มีห้องหลบนิรภัยป่ะ ดูข้างล่างดิทุกคน search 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 หาข้างล่าง เอ้ย เอาเอาเออ จอมืดอะ แล้วทุกๆคนขึ้นไปข้างบนมันคืออะไรกัน เออกระจกมันจะ อุ้ยอุ้ยอ่า ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เองจะปีนทำไมอ่ะ โอเค โอเค ผมว่าอยู่กระท่อมปลายนาค่อนข้างปลอดภัย ค่อนข้างปลอดภัยอุ้ยอุ้ยตอนนี้ โอ้โห แรงจัด ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ พี่ๆน้องๆหนูๆมันไปหลบกันตรงไหนหมดวะ โอ้โห แล้วแบบซาทากึ่นไง ซาทากึ่นละเอออู้ฟ้าผ่าวะซาทากึ่นกันอุ้ยอุ้ยฟ้าผ่าเอาดีๆ ขอให้ข้างบนมันร่วงกันหมด เดี๋ยวเราจับตาดูข้างบนดีกว่าทุกคน ผมอยากเห็นแบบฟ้าผ่าแบบเปรี้ยงแบบหงายกันทั้งหลัง <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำ มันร่วงกันหมดเลยเอ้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 ย หนีร้อนมาหาหนาวเหรอ หนีร้อนมาหาหนาวเหรอล่วงไปหนึ่งต่อหน้าต่อตา และไอ้นั่นมันยังรอดอะดิ มันแอคเกินไป นั่นเดนั่นเด เอ๊ะสรุปว่ากระท่อมปลายนาของเรามัน work ที่สุดว่ะ เออ เอาดีๆ กระท่อมปลายนาของเรา work สุดผู้รอดเหลือในหนึ่งภัยพิบัติ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับเกม Survival นั่นเองนะครับจะค่อนข้างสนุกนะ ที่เป็นเกมเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ นั่นเองนะครับ เอ้าเราไม่ได้เล่นเราเข้ามาได้ยังไงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ สามารถไปหาเล่นกันได้นะ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้NAHNIZCHก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ